เปิดภาพมาก็กินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงเลยพี่น้อง ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขูสู่คนเด้อสมองสมอนพบพอกันที่เก่าพี่น้องกับ ยามน้องแรงกินข้าวแรงพี่น้อง แกงบ่แม่น หน่อไม้ต้มพี่น้อง อาหารบ้านเฮามีแต่อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
เจล จีหล่อ
อันนี้คือขัว นางรองใต้ดิน กับหน่อไม้ต้มกับเจียวกับผักหลายอย่างพี่น้องแซ่บๆมากันพี่น้องกินเลยสักเดียวเข้าพี่น้อง
จ้ำเลยพี่น้อง ครับสบายดีพี่น้อง
ต้มหน่อไม้กับขัวจิรอกับผักเจียวพี่น้อง
นี่เนาะ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
แซ่บกันพี่น้อง
แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
ใส่นอน นอนพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องแซ่บกันพี่น้อง แต่น้ำเสร็จหน่อย มาจบ
หาเห็ดบวกก็ได้น้องใหม่
อืม อืม เป็นเจียว อยากจางเนาะอยากจางครับ
อืมน้ำใหม่เขาเกิดน้อง
อยากจางเนาะ ผักหลายอย่าง มีผักธรรมชาติเนาะ อยากกินอยากตาผักกระโดน
มีใส่ถุงเนาะเจียว
สุกเลยพี่น้อง มาใช้ไปหน่อยนะ
อืม
แต่น้อง
คุยจังสิพี่น้อง เอาผักมาใส่แล้วก็คุยแก้วปั๊มลงนี้ มันเจอแล้วพี่น้อง ลูกไส้นะป้อนแล้วกินไปแล้วนอนแล้ว
อยากทิพ ออกสมสม อืมสมแห้งเลย
คือมากไปเก็บไกลๆยุ่งฉีดยาตายเพราะมันตายเถอะ
บริการรีบ
เนาะ
ใจเราอยู่นอน
แม่นบ่
อืมไปเก็บอยู่ เก็บของหูก่อน
เออ กินข้าวก็ลูก
ลูกชายนอน
มาอ่านนะพี่ลูก อืม สุดยา มันน้องมาสุดยาเลยไหม สบายดีปะลูก น้องลูก
มาพี่มาพี่
พี่ไปนั่งสิ
จังเห็น
ฮะ มาสุดยา
เห็นงามเห็น เห็นงามเห็นได้เห็นเห็นได้เห็นด้วย เห็นงามเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นได้
นั่งพี่ เอา
เดี๋ยวไปตั้งกล้อง
เดี๋ยวก่อนเลยสิ
เอาเร็ว สบายดีเนาะ เห็นดีๆเห็นไหมแต่เก่าเห็นทำเป็นไรน้องปั๊บ
เออยกมือน้ำลูก มาทำเป็นอะไรเนาะ
ถามน้องร้อนไหมเนาะ
อืม
นั่งบ่แม่นพี่น้องบ่ค่อย
กินข้าวแรกน้ำนองนี่ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยว่าดู
หวานเลย
แบบ ไม่จะก็นอกกระเต้าน้อยๆครับเอา
หวานเนาะ
ทำ ถ้าก็กินที่เขาให้ โมเว่นกินกับแกงให้ปวกเอาเจาะทุกไทยบ่อิ่ม
แม่นแล้ว
ทำมาจัด
สิบดอกเนาะ
พักมีหลายอย่างใส่หลายอย่างเนาะ ก็ม่วนเข้ากันคุย
ขาดแต่ผักชี
อืม
ผักชี
ผักชีบ่มีแล้ว
ผักชีป่าพี่น้อง
นะ เห็นหัวลูกหัวขาดบ่
บ่เห็นมัน
เราหัวขาดเลยพี่น้อง
ไม่ก่อนบ่นอนบ่ลูก
ใช้เราทำจากนอนลูกละ
เอามากินข้าว
อ่ากิน
อืมกินลูกกิน
กินน้ำมันบ่
ทำกินน้ำไม่ต้มมึงห้ามหามาเว้นเด้น
ผักมันเผ็ดนี่แหละผัก บ่ภาพเป็นแล้ว
อืม เอา
นุ่ม
ให้ชม
เอาเอาเลย เอา
ผสม
ผม
อืมผมผมสม น้องเลย นึกว่าเป็นยังสมครับ
เอาเลยเอาลูกเขา
คุณ
บกขมตัวนะหวาน ลูกชายมากน้อย
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแห้ง
ไม่ใช่ลูก เบิ่งซื่อๆวะ
ลงเที่ยวแล้วใหญ่อะ ยังแล้วมัน เดี๋ยวจับมันเด้อ
น้ำจะจับเด้อสิลมเด้อลูกเด้อปลาลูกหมู
เดี๋ยวจับ
บ่เห็นเด้อคันหล่นลงหัน
เดี๋ยวจับ เดี๋ยวจับ น้องน้องน้องพอ
แน่พี่น้องก็จับปินไปเลย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายก็อยากเป็นตากล้อง นี่ลูก
คนก็มาหูแท้คนโอ้ โหป้ากินไปนั่งข้างไอ้พ่อไปจะเห็นคักไปพอเห็นไป พุ่น
นั่งเลยแล้ว
พอไปเห็นไอ้ก่อนชัก พุ่นไปนั่งพุ่น
บังอ่ะ
บ่เห็นบ่เห็นนั่นออกออกบ่เห็นบ่เห็นมาทำซักบ่เห็นเออ ท่านี่ นี่พ่อบอกอ๋อจูเด้อ น้องจันจะหน่อยเห็นครับ ตั้มนี่เออเห็นนั่งเลยเออนั่งเพิ่งเพิ่งเสียไป กินกิน
นี่ดูเล่นแบบฮะ
ตานางขาวอะไรกินกิน
เพชรทั้งพักเพชรทั้งหมักพริก
มันเป็นแบบว่าผ้าเป็น
มันป้าเพชรเนาะ
เนี่ยมัน มันเป็นแล้วผ้า
ยาแล้วก็หมัก
มันแก่ข้าว
หมักของหมัก อยากอยากนอนขึ้นไปขึ้นไป
เนาะ อย่าไปเห็ดปากเด้อ อย่าไปเห็ดปากเด้อ ไม่รู้
แล้วเบ็ดปักแล้วเหรอ
โอ้โห
อ่ะแล้วเบ็ด
โอ้โห
บ่เฮ็ดเถอะหืม ยังลูก
เออนั่นนั่น เรื่องหักหักมา
ครับมาทำพี่
ที่ไหน
มาเอาขางแม่
เออสั่งลูกค้าที่เราไม่ได้กินเขา
เจ้ายังอึกทึกอยู่กินข้าวก็ได้ คอยผู้นั่งกินนี่คอยก็อิ่มแล้ว เจ้าผู้ย่างเจ้าก็ได้ย่าง อืมพี่น้อง อืม หาเฮ็ดได้หน่อไม้ มาต้มดีกว่าบ่ได้ย่างพี่น้องเนาะ
นอนนอนนอน ยังวะ เอง นอนนอน
มาเด้อเบิดก่อนเด้อ
อยู่แล้วนะ อยากไปยังมากเลยอิ่มน้องนะ ใช่ก็จะสอดอกนั่นเขา อืม อืม จังหวะพี่กับปัตยานะพี่น้องเนาะ
ทำเจ้า
บอกนั่นแหละจังหวะพี่อะไรเจียง ขัวตำตำตำ
บ่เผ็ดจ้ะ
บ่เผ็ดบ่
ล้างลูก พักนี่ได้ใช่ไหมกระเบิดคนกินกับ
น้ำมันเปลืองผัก ไปพี่น้องไปแล้วพี่น้องทำนี่แล้วพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง